สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่คุณสุขคนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมสาวสีครับพี่น้องวันหยุดเด้เดี๋ยวมานำกัน <laughs> มาตำแซลมอนครับพี่น้องมื้อนี้พาเพิ่นสดแซลมอน เพิ่นแนมเบิ่งว่าสีสันเป็นตาแซ่บเพิ่นว่าเอ้ามาผักกับผักแก้มก็คือเก่าครับพี่น้องผัก
ต้นอ่อนทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวันนะครับผักกรอบแล้วก็บักแตงมาบ่เว้าหลายห่างพี่น้องลงมือเลย <laughs> มามามาเสียบน้ำบ่าวท้าวสดเอาโลดได้บัดนี้ สดเอาโลดเนาะ
สด
อืม อืมนัวดี ใส่กับอัน ยอดอ่อนทานตะวันเนี่ยมันจังคัก
แต่กี้ข้อยบ่กินเดะแซลมอนดิบ
แม่นบ่ <laughs> เพิ่นบ่กินพี่น้องตะเกียบ
เดี๋ยวนี้ก็บ่กินคือกัน
เบิ่ง
บ่กินน้อย <laughs>
บ่กินน้อย <laughs> อืมบ่กินน้อย ฝนตกแล้วก็ร้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย อืม สดเอาน้ำนัวๆมันก่อน
ข้อยบ่กล้าซดน้ำมัน
หึ เป็นหยัง
<laughs> ย้านออกหนท้อง
ห่วย ยามีเพิ่นว่า
บ่าวท้าวว่าหาแนวมายั่วเมีย
อืม
มายั่วเมียกินนำเพิ่นว่าพอได้ยั่วเมียกินผัก <laughs> เมียบ่กินผักหลาย
พอได้ยั่วพอได้ยั่วกินผัก
นี่ถั่วลันเตานี่
หึ อืม อืม เป็นตะกรอบแท้อืมกรอบไปเยอะ
แซลมอนมันใหม่มันสดมันแบบ มันเป็นหวานจ่วยๆเนาะ
แม่น หวานจ่วยๆ ผู้หนึ่งกินช้าผู้หนึ่งกินเร็วพี่น้อง
เครื่องบดคนละเบอร์ <laughs> เครื่องบดคนละเบอร์
อืม ข้อยว่าซดเอาน้ำนัวๆมันมันจัง
อืม
มันจังจวดดอก
ย้านออกหนท้องยังว่า
หึ
นี่ล่ะตัวมันติด <laughs>
หึ
ติดปลานี่ก็พอแห้งแล้ว
บรรยากาศว่ามันสิเย็น ฝนตก มื้อวานช่วง ค่ำๆพี่น้องฝนตก มา
ฝนตกเช้ายังเอาคือเก่าเนาะ
ยามมามื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อ
แดดอยู่คราวหนึ่ง
แม่นครึ้มแบบใดครึ้มเอา
ครึ้มเอา ครึ้มเอาๆเนาะครึ้มคือฝนสิตกหั้นล่ะ
แม่น อืม
เอาๆลมบ่ลมบ่ตอง
อืม เนื้อมันออกหวานๆจ่วยๆเนาะ
อืม มันมันหวานมันบ่คาวนะ
สดดี
คาวอยู่เดะ
อืม
คาวเดียวเบิด
คาวเดียวเบิดพี่น้อง <laughs>
อือ
อืม
ใส่มือพร้อม
สาวสีแล้วอั่น บ่บ่ให้น้ำอัน <laughs> ตำน้ำเลยแล้วย้านมันเผ็ด
แล้วเบิ่งมีแต่ตอนบักพริกไว้เนาะ
หึ อืม อืม สดเอาน้ำมันใส่น้ำ
สดโลดเจ้า
มันจังจวดคักตัว ฮ้อนเอาบางเทื่อก็ บ่อยากฮอดข้าวฮอดน้ำ
กินแต่กินแต่น้ำ
กินแต่น้ำ <laughs> น้ำเย็น <laughs> หมาน้อยเพิ่นแอ่วเพิ่นอยากออกกรงพี่น้อง คันมาผู้เดียวกะเป็นเหงาๆเนาะพี่น้อง คันมามีหมู่ปากหมู่เว้าก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เอาผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักได้ล่ะเนาะ
อืม
คือบ่มาผู้เดียวเพิ่นว่า ผู้เพิ่นคิดฮอดเพิ่นก็ถามหา
อืม อดซาสู่กินคิงตังคาพี่น้องเอ้ย <laughs>
แปลมึงดู
หืม
แปลมึงดู
จักจักสิแปลว่าจั่งใด <laughs> เป็นคำผญามันมีหลาย
มือปิดปาก
หืม อิหยังอะ
มันเต็มปาก
ว่า
ใส่คำใหญ่
บ่ใหญ่ดอก <coughs> อืม ฮ้อนหลายเมื่อยลอยพี่น้องเอ้ย อืม หนาวหน่อยก็ได้
หยอกกันก็ฮ้องก็เห่า
อืม บ่ได้เลี้ยงหลายพี่น้อง ตอนนี้เหลืออยู่ เก้าตัว ก่อนหน้านี้มีสิบสี่ครับพี่น้อง ช่วงว่าหันนี้ เป็นอัน
ไวรัสลงลำไส้
ไวรัสลงลำไส้ บ่าวท้าวก็บ่ฮู้ แนวรักษา โทรไปหาหมอเพิ่นว่ารอเบิ่งอาการว่าซั่นเรียบร้อยไปห้าตัวพี่น้อง ตาสิได้
เลี้ยงไว้ขายบ่เลี้ยงไว้หลายแท้
อืม เลี้ยงลูกสาวอยากเลี้ยง <laughs> อืม เอาข้าวปุ้นให้ก่อนนะ
ขอบคุณมาก
ได้ข้าวปุ้นมานำเด้อพี่น้อง อืม ลงให้เลย
อีกบ่
พอก่อน มาพี่น้องมา เอาข้าวปุ้นลงส่งละบาดนี้ อืม
คือบ่เอาลงแต่ทีแรกเพิ่นสิว่า
<laughs> บางหันมันเต็มถาด อืม โอ้ยหยีดเข้าตา หลับตาหลับตา <laughs> หลับตาไว้เด้อพี่น้อง อืม ก้มใส่โลดเนาะ
อืม เอารถจักร
โอ้ ยพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้เหนียวคัก อืม โอ้นัว นัวคักนัวคัก แต่ว่าแสบพี่ศพจังหน่อยเด้
อืม
หืม
เอา หวานเด้
อืม ถั่วยังก่อน
ถั่วลันเตา
เอาแซลมอนเจ้า ดุนๆได้จังสิได้กินเถื่อ กินน้ำข่อยว่า <laughs> มันบ่ว่างเนาะพี่น้องก็บ่ได้มานำกัน
ได้กินอยู่เลยอยู่หากแต่ว่าได้กินนำกันนี่
อืม นอกจอ
โดนๆเทื่อ
นอกจอครับพี่น้อง
เคี่ยหมากพริกออกก่อน
หึ
<laughs>
เกี่ยวหยังก่อ
เคี่ยหมากพริก
เกี่ยวบักพริกยังไม่ได้ทั้งเจ้าบักพริกเราเกี่ยวออกไปใส่ไปเกี่ยวไปพุ่นอืม
อืมเคี่ยออกมาทาง <laughs>
เกี่ยวออกว่าดิ เกี่ยวออกไปทางเจ้า
อืม อ่ะกินใส่มา
เป็นไงแซลมอนรอมนะ
อืมแซ่บ <laughs>
อืม
แซ่บเบิดซุแนวพี่น้อง
อืม อืม เอาข้าวปุ้นลงมาเกือกบัดนี้
อืมพอ
หืมเอามาเกือกคนนี้กันมา
อีกบ่
มันอิ่มเลยพี่น้อง
อืม
อืมเอา
เอาบัด
เอาเอาให้สะใจก่อนพี่น้องกันหน่อย อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเพิ่ง อืม ย่ามน้ำมัน ตำมันเหลือพี่น้องว่าโอ้เอาข้าวปุ้นลงมึงเด้อบัด นี่ เอาส่งซอยข่อยนะ อืม
อืม อืมเบิ่งเฮ็ดให้
อืม เอา
อืม
อืม
เอาเอารสเจ้าบัดนี้
อืมมา เราไปกินน้ำบ่
บ่ เผ็ด <laughs>
พูดแล้วพริก ให้สาวสีนั่งเบิ่งพี่น้องไป
นี่ อย่าเคี่ยวออกติตอนบักพริกนะ
อืม
มันหวานเด้บักพริก
อืมโอ้ยพริกไว้หวาน คันบักพริกหวานเจ้าก็เป็นโสดเท่านั้นเนาะ
เป็นหยัง
<laughs> จะไปบวช พี่น้องอันเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่ บางท่านเพิ่นก็ถามว่า บ่าวท้าวอัน เจ้ามีภรรยามีลูกแล้วบ่คือบ่เห็นมานำว่าซั่นเอ้า ก็มาถามคลิปที่กินนั่งกินกับสาวสีสาวสีนี่ล่ะพี่น้องภรรยาบ่าวท้าว
เพิ่นถามว่ามีเมียแล้วบ่เจ้าตอบว่าภรรยาเนาะ
อืม
มันก็
เออแม่นบ่
เออ
โอ้สิแม่นซั่น <laughs> เนาะตอบบ่ตรงคำถาม
อืม นั่งกินบักแตงเล่นอยู่
จู่มันเหรอ
มันเผ็ดเด้อพี่น้อง
อืม
กินบักแตงบักแตงมันมีน้ำมันช่วยให้เซาเผ็ดง่าย เอา
พอละ อืม โอ้ย เผ็ดจวดจ้าดเลย นี่มันจังถึงใจ จักมื้อใส่เพียวๆข้าวปุ้นเนาะ สั่วโอ้บ่ได้กินโดนเลยเด้เออจัดอยู่
ซั่วข้าวปุ้น ใส่ผักขาอีก
อืม
ข้อยบ่กินนำดอก
สาวสีบ่กินผักขาพี่น้อง แต่บักทุเรียนกับผักกระถินเรามักมักตัว
แนวมันแซ่บเนาะ มักไผมักมัน
หืม อืม พาด ฮ้อนปากว่าวับ
อย่าไห้ติล่ะ อย่าไห้
เอาน้ำมากินนะ อืม
อืมบ่าวท้าวขอน้ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เผ็ดพี่น้อง อืม คักหลายอ่ะ อู้ คักพี่น้องบรรยากาศในมื้อแลง เทิงฮ้อนเทิงเผ็ด เทิงฮ้อนเทิงเผ็ดเทิง สิว่าจังใดล่ะเอ้า อ้อ หลายตัวเห่า ตัวหนึ่งเห่าแล้วก็ตัวสองเห่าเด้อพี่น้องบัดนี้ เอา <laughs> ยัวๆแซวซะเห็นเพิ่นกายทาง อืม เห็นเพิ่นขี่รถกายทางก็เห่าธรรมดานะครับ เนาะตามประสา เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ หลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตาม รับชมบ่าวท้าวนะครับ เสียงกบฮ้อง
กบฮ้อง มื้อแลงฝนตกอีกบ่
เสียงกบฮ้องมื้อแลง ฝนตกอีก <laughs> เอาขอโทษขออภัยนะครับมีเสียงหมาเห่านำนะครับก็ ฝากพี่น้อง นะครับทุกๆท่านมื้อนี้ กินตำแซลมอนนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องสู่ขุนสู่คนคือเก่านะครับสำหรับคลิปบ่าวท้าวนะครับก็ทั้ง ช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทั้ง Facebook Fanpage นะครับฝากพี่น้องสู่ขุนสู่คนมากะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ